วันนี้ จี พี เอ็กซ์ มีของใหม่มาอวดไปดูฮะ ครับผมก็วันนี้อย่าฮะมาทางนู้น
G P X.
ครับผมตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดจาก จี พี เอ็กซ์ เป็นชื่อรุ่นว่า DZ3 อ่าเรียกสั้นๆว่าน้อง Dizzy แล้วกันเนาะมาใน สอง โมเดล สอง รุ่นก็คือโฉมที่เป็นตัวสปอร์ตแล้วก็โฉมที่เป็นตัว standard นะครับตัวนี้ สอง ตัวนี้จะเป็นตัวสปอร์ตครับผมสำหรับตัว DZ3 นะครับตัวที่เป็น standard นะครับจะแตกต่างกับตัว DZ3 ที่เป็นสปอร์ตยังไงบ้างนะครับอ่าอย่างแรกเลยนะครับก็คือระบบ Suspension คืออตัวโช้คอัพหลังที่เป็นตัวแบบโช้คอัพ sub tank นะครับของ วาย เอส เอส แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต่างกันก็คือระบบ traction control ที่เพิ่มเข้ามาในตัวสปอร์ตแล้วก็ไม่มีในตัว standard นะครับส่วนระบบอื่นๆเหมือนกันเลยมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูเริ่มอย่างแรกในส่วนของตัวรถตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สี่ จังหวะนะครับหนึ่งสูบ สองร้อยเจ็ดสิบแปด ซีซี นะครับเป็นเครื่องยนต์จะเป็น Single Overhead Camshaft นะครับเครื่องพิกัด สองร้อยเจ็ดสิบ กว่าๆตัวเนี้ยถ้านับเป็นคลาสของตัวรถเนาะก็จะเป็นคลาส สามร้อย ซีซี แล้วเครื่องบล็อกนี้ไซส์นี้นะครับรูปแบบนี้ ซีซี เท่านี้มีไม่กี่แบรนด์ จี พี เอ็กซ์ ให้ชื่อเครื่องยนต์บล็อกนี้รุ่นนี้ว่าเป็น Hyper I ก็เป็นเครื่องยนต์ที่เรียกได้ว่าสูงที่สุดตั้งแต่ จี พี เอ็กซ์ ทำมานะครับเราก็จะเห็น จี พี เอ็กซ์ ตั้งแต่ตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับที่เป็น จี พี เอ็กซ์ Drone หรือว่า จี อาร์ สองร้อย ที่เป็นพิกัด สองร้อย ซีซี ตัวนี้มาเป็นตัวใหม่ล่าสุดใหญ่สุดนะครับของทาง จี พี เอ็กซ์ ก็คือ สองร้อยสิบแปด ซีซี มาในคลาสของรถ สามร้อย ซีซี นะครับรายละเอียดมีอะไรบ้างครับมาดูที่ตัวรถเลยเริ่มต้นที่ระบบของตัวกุญแจนะครับก็กุญแจนะครับจะเป็นกุญแจแบบระบบ keyless มาพร้อมกับดอกที่เป็นดอกแบบเสียบปกติให้ถัดมาในส่วนของตัว เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับจะเป็นระบบระบายความร้อนด้วยน้ำแล้วก็ ระบบเบรกนะครับตัวนี้จะเป็นดิสเบรกหน้าหลัง Dual Channel เอ บี เอส ครับก็คือทั้ง เอ บี เอส หน้าและ เอ บี เอส หลังเลยอีกอย่างหนึ่งที่ผมบอกไปตอนแรกเนาะตัวสปอร์ตนะที่มี Traction Control เพิ่มมาให้นะครับตัว Traction Control ตัวนี้จะสามารถเปิดปิดได้แต่ว่าเปิดปิดได้ในขณะที่ความเร็วเป็นศูนย์หรือว่าตอนจอดเท่านั้นนะครับเราก็จะมีสวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงประกับแฮนด์นะครับสามารถเปิดหรือปิด traction control ได้เลยนะครับอ่ะมาดูในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์ตัวนี้หน้าปัดเรือนไมล์จะเป็น pattern สี dark นะครับพื้นหลังจะเป็นสีดำแล้วก็ตัวหนังสือหรือว่าตัวไฟสัญลักษณ์รายละเอียดตัวนี้จะเป็นเน้นเป็นสีขาวแล้วก็ไฟบอกสถานะด้านข้างซ้ายขวาครบเลยระบบไฟส่องสว่าง Full แอล อี ดี นะครับทั้งไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยวแล้วก็จะมี Daytime Running Light ที่เป็นเอกลักษณ์ตัวเด่นของ DZ3 ตัวนี้เลยไฟท้ายนะครับตัวนี้ไฟท้ายจะเป็นแบบมีไฟเลี้ยวในตัวแล้วก็ด้านท้ายจะไม่มีเปท้ายที่ยื่นออกมาจากท้ายรถนะครับจะเป็นเกาะที่สวิงอาร์มแทนตัวที่ยื่นออกมาจากสวิงอาร์มเพื่อใส่บังโคลนท้ายนะครับตัวท้ายตรงนี้ก็จะเป็นท้ายโล่งๆเพิ่มความสวยงามมากขึ้นพักเท้าอ่ะ พักเท้าอีกตัวหนึ่งที่จะให้ มาค่อนข้างใหญ่นะครับวางได้เต็มเท้าคนซ้อนได้แบบมั่นใจได้เลยครับสำหรับตัวพักเท้าถังน้ำมันนะครับตัวนี้จะอยู่ด้านหน้านะครับเราสามารถเปิด เพื่อเติมขนาดเราจอดได้เลยเราไม่ต้องเสียเวลาเปิดเบาะเหมือนรุ่นก่อนๆของทาง จี พี เอ็กซ์ เนาะเลื่อนตัวสลักตัวนี้ขึ้นมาเพื่อจะบิดหมุน นะครับแล้วก็เปิดฝาถังนะครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้ในส่วนของตัวเก๊ะนะครับฝั่งด้านซ้ายตรงด้านบนนะครับตรงนี้จะมี Type C นะครับที่เป็น fast charge เอาไว้ให้ด้วยนะครับเราสามารถเก็บโทรศัพท์ก็เสียบชาร์จบนนี้ได้เลยมาพูดถึงชุดสีกันตัว DC3 ถ้าเป็นตัว Standard จะมาสองสีนะครับสี Super Black กับสีเทา ถ้าเป็นตัว Standard จะเป็นลวดลายที่เป็นดำแล้วก็ตัดด้วยเทานิดนึงนะครับอีกอีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีเทานะครับอ๋อเป็นออกเทาครีมครีมถ้าเป็น Standard จะมาสองสีแล้วก็ตัวสปอร์ตจะมาสี่สีจะมีตัวสีขาวครับผมแล้วก็มีสีดำเขียวแล้วก็สีแดงตัวนี้เครื่องยนต์สามร้อยซีซีแต่ในส่วนของราคาเรียกได้ว่าแตะแตะกับตัวหนึ่งร้อยห้าสิบเลยอยู่ที่แสนนิดๆถ้าหักส่วนลดแล้วไม่ถึงแสนด้วยตัว ดี ซี ที ตั้งแต่รุ่น Standard จนถึงตัวสปอร์ตนะครับสองรุ่นนี้หักส่วนลดแล้วไม่ถึงแสนตอนนี้นะครับโปรโมชั่นช่วง ดี ซี ที เปิดตัวราคาเต็มตัวสปอร์ต หนึ่งแสนห้าพันแปดร้อย บาทนะครับสามารถเอาส่วนลด หกพัน มาหักออกได้เลยนะครับก็เหลืออยู่ เก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่น Standard อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดร้อย บาทใช้คลิป หกพัน มาหักก็จะเหลืออยู่ เก้าหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทเท่านั้นเองสำหรับสองรุ่นนี้ใครที่สนใจนะครับสามารถทักเข้ามาสอบถามที่ PJ Motor ได้ตัวนี้มีรถพร้อมส่งมอบเลยนะครับเรื่องศูนย์บริการนะครับไม่ต้องกังวลเลยนะครับสำหรับศูนย์บริการของ จี พี เอ็กซ์ มีทุกจังหวัดทั่วประเทศออกรถไปแล้วจะซ่อมจะ service ที่ไหนตัวนี้หายกังวลได้เลยครับศูนย์บริการของ PJ Motor เองนะครับก็จะมีกาฬสินธุ์สกลนครแล้วก็ร้อยเอ็ดนะครับที่จะให้บริการของทาง จี พี เอ็กซ์ ของทาง PJ Motor ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับที่ จี พี เอ็กซ์ PJ Motor ได้เลยนะครับต้องการโปรโมชั่น หรือว่าต้องการออกรถสีไหนอะไรยังไงทักเข้ามาสอบถามได้เลยครับผมก็ฝากไว้นะครับสำหรับ จี พี เอ็กซ์ PJ Motor ครับ